สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มีเรื่องชวนน้ำลายไหลสำหรับคนไกลบ้านนะคะ นี่คือเจ้ากระปุกน้ำปลาหวานนะวันก่อนที่เพื่อนพี่มิบินกลับเมืองไทยมานะคะเขาก็หิ้วน้ำปลาหวานมาฝากค่ะ วันนี้เพิ่งจะได้ฤกษ์หยิบออกมาแกะชิมดูค่ะ นี่นะคะ การแพ็ค <laughs> ของเหลวแบบนี้มาต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมีความหนาแน่นนิดนึงนะคะ ไม่นิดนะเนี่ย มากเลยนะคะ จริงๆก็เคยมีคนสอบถามพี่มิมาเหมือนกันนะคะ ว่าในกรณีแพ็คของกินของมีกลิ่นแบบนี้ขึ้นเครื่องบินนะคะ มันสามารถทำได้นะ นี่ไงคะ ก็คือต้องแพ็คอย่างดีเลยนะ ไม่งั้นถ้ามันหกเนี่ยมันก็จะแบบโอ้โห แต่ว่าของเหลวอันนี้นะคะ ก็ต้องอยู่ใต้ท้องเครื่องบินค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่มานะคะ ไม่ได้หิ้วขึ้นเครื่องบินในชั้นโดยสารค่ะ นี่เห็นไหม มีการรองด้วยทิชชู่นะคะ อืม โอ้โห เฮ้ย นี่ ถ้าเกิดว่าหิ้วเดียวๆแบบนี้ขึ้นในชั้นโดยสาร คิดว่าคงจะไม่ได้แน่ๆนะคะ เพราะว่า กลิ่นก็คือเราอะหอมนะ แต่ว่าคนอื่นนะคะ ที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยเชื่อได้ว่าเวลาที่เขาได้กลิ่นเนี่ย <laughs> มันคงมันคงไม่โอเคแน่ๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าเราจะแพ็คของมีกลิ่นนะคะ ก็แนะนำว่านี่เลยแพ็คแบบที่เพื่อนพี่มิแพ็คมานะคะ ค่อนข้างมิดชิดแล้วก็รัดกุมมากเลยทีเดียวนะ อันนี้มีกันของเหลวออกด้วยนะคะ โหแพ็คมาดีมากนะ นี่น้ำปลาหวานจากวัดระฆังนะคะ อ๋อ ขอโทษทีนะคะ ไม่ <laughs> ไม่ใช่วัดระฆังนะคะ เป็นยี่ห้อระฆังทองนะ ซึ่งก็นี่มาจากนครปฐมนะคะ อันนี้สกอตเทปนี้เพื่อนก็แพ็คมาเองนะคะ นี่อย่างที่บอกนะ ใครจะแพ็คของพวกนี้ไปต่างประเทศก็ต้องแพ็คให้หนาแน่นเลยค่ะ อือหือ อืม อร่อยอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะ รสชาติดีมากๆเลยอ่ะ แบบเปรี้ยวปากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกไปหามะม่วงเปรี้ยวกันค่ะ หวังว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้จะมีนะ จริงๆพี่มิก็แบบเห็นไม่เยอะนะคะ มีไม่กี่ที่นะ แต่ว่าอันเนี้ยใกล้บ้านมากที่สุดแล้ว งั้นออกไปซื้อมะม่วงเปรี้ยวกันค่ะ ไป นี่นะคะ ข้อดีของการมีสกูตเตอร์นะ อยากกินอะไรก็ <laughs> ขับไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยค่ะ สำหรับเวลานี้ที่พี่มิออกไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่แย่นะ อากาศโอเคเลยนะคะ เป็นเวลาประมาณตอน ห้าโมงกว่าๆนะคะ แดดก็จะเบาลงแล้วนะ แล้วก็อากาศไม่ได้ร้อนเท่ากับช่วงเวลาตอนกลางวันค่ะ การมีรถสกูตเตอร์มันก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะ สามารถไปไหนมาไหนในระยะใกล้ๆที่พักได้ค่อนข้างคล่องตัวเลยทีเดียวค่ะ จริงๆทางด้านขวามือนี่คือซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ใกล้ตึกที่พักพี่มิมากที่สุดนะคะ แต่ว่ามันไม่มีมะม่วงเปรี้ยวนะ <laughs> เคยมาดูแล้วนะคะ เขาก็จะมีแต่มะม่วงหวานๆ ครั้งที่แล้วก็มีคนถามพี่มินะคะว่าที่พี่มิเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยล็อกรถยังไงนะคะก็ นี่เลยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นวิธีการล็อกที่แบบเออก็แค่ล็อกระบบนะคะจริงๆแล้วถ้าขโมยเอาไปเนี่ยเขาก็สามารถยกไปทั้งคันได้เลยเนาะแต่อย่างน้อยคืออยู่ที่นี่มันก็เบาใจอะค่ะพวกคดีลักขโมยอะไรแบบนี้ค่อนข้างน้อยถึงน้อยมากเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนต่างชาติขโมยแบบนี้เรื่องขึ้นโรงพักนะคะก็อาจจะถูกยกเลิกวีซ่าการทำงานแล้วก็ส่งกลับประเทศเลยนะถือว่ามันก็เป็นกฎหมายที่ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างใช้ได้ผลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งที่พี่มิออกมาที่กาตาร์แล้วก็เห็นคนนะคะเขาจอดรถแบบไม่ได้ล็อกนะแล้วก็ของก็ไม่หายนะคะคืออยู่ที่นี่อย่างน้อยมันก็สบายใจในเรื่องการลักขโมยนะเวลาไปฝากของหรือว่าเวลาจอดรถข้างนอกนะคะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของหายค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพี่มิจะประมาทนะคะคืออย่างน้อยๆตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่มามันก็พบเห็นได้แบบนี้จริงๆอะค่ะและที่นี่เนี่ยนะคะก็ขึ้นชื่อด้วยว่าเอ่อได้รับการจัดลำดับนะว่าปลอดภัยมีคดีอาชญากรรมน้อยที่สุดค่ะ Hi, can I leave it here? Thank you. นี่ นะคะมะม่วงดิบเปรี้ยว อืม ก็มีหลายแพ็คอยู่นะ มีเยอะเลยค่ะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะก็จะมีผักผลไม้ไทยเยอะพอสมควรเลยนะอันนี้ก็เป็นเงาะนะคะนี่มีลองกองด้วยนะคะ เนี่ย มีหลายอย่างนะคะ เวลาที่พี่มิอยากจะกินผักผลไม้ไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผักอื่นๆเนี่ยก็สามารถหาได้ที่ซุปเปอร์อื่นๆได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะซึ่งวันนี้ดีใจมากเลยมีมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเลือกก่อน นี้ ก็นี้เดี๋ยวพี่มิจะเอาไปสองแพ็คนะคะหนึ่งแพ็คมันมีสองลูกนะ ซึ่งแต่ละแพ็คก็ ราคา โอเคอันนี้ยี่สิบเรียวนะคะ ส่วนอันนี้ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ เรียวก็รวมกันเป็น สามสิบเก้าจุดแปดศูนย์ เรียวค่ะสองแพ็ค ก็มีราคาค่อนข้างสูงอะนะคะ ถ้าเทียบกับบ้านเราแต่มันนำเข้าเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็อยากกินเนาะ ไม่ได้กินบ่อยๆนะคะ เอาไปให้หายอยาก <chuckles> นี่นะคะสำหรับพวกผักไทยที่นี่นะเขาก็มี คือถ้าเป็นผักไทยเนี่ยมันจะเขียนเป็นภาษาไทยแพ็คติดมาเลยนะคะ เหมือนพริกเขียวอันเนี้ยเขาก็ขายอยู่ที่อันนี้ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ก็คือหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ขีดเนาะ หกจุดสาม เรียวค่ะ อย่างเหมือนพริกแดงอันนี้นะคะ ก็ราคา เจ็ดจุดแปดศูนย์ เรียวค่ะ มีกระเทียมเจียวด้วย <chuckles> กระเทียมเจียวนะคะนี้เขาก็ขาย โอ้ สิบห้าจุดหกห้า เรียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆกันละกันนะคะว่าผักไทยนะ ที่นำเข้ามาจากเมืองไทยนะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้มะเขือพวงเนาะ ขิงอ่อนนะคะ จากไทย มีมะขามด้วยค่ะ มะขามอ่อน อันนี้มาจากไทยหมดเลย บริเวณนี้นะคะ เนี่ยมะระที่พี่มิเองก็ชอบซื้อไปทานนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่เอาไปละรอบนี้ ขิงแก่ก็มีนะคะ อ่า มีมะขามเปียกด้วย อันนี้มะกรูดนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะแพ็คเป็นแพ็คเล็กๆแบบนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งขีดครึ่งนะ นี่ดูสิ มีกระชายด้วยนะคะ อืม อันนี้นะคะ เขาก็ขายอยู่ที่แพ็คละ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ เรียวค่ะ อืม ก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ ผักที่มาจากเมืองไทยจริงๆ พี่มิเองก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ หากว่าใครสนใจอยากจะดูคลิปไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อผักไทยนั้นก็กดลิงก์ข้างบนได้เลยค่ะ อันนี้จริงๆพี่มิก็ไม่ได้มี list มาซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ แต่ไหนๆมาแล้วก็ตามสไตล์เนาะ ลองเดินดูสักนิดนึงนะคะ เผื่อว่ามีอะไรที่จำเป็นหรือว่าอยากจะซื้อกินก็ <chuckles> จะได้ซื้อเลยเนาะ ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะ พี่มิคงจะซื้อได้ไม่เยอะนะคะ เนื่องจากว่าพี่มิขับสกูตเตอร์มานะ ครั้งที่แล้วนะคะ ที่เอาห้อยไว้ที่รถ <chuckles> มันตกด้วยนะ เวลาที่ลงหลุมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้กะว่าซื้ออะไรแล้วก็ใส่เป้นะคะ จะปลอดภัยกว่า ไม่งั้นเนี่ยห้อยเอาไว้คือมันอาจจะกระเด้งกระดอนตกลงไปได้ค่ะ เดี๋ยวพี่มิจะเอาน่องไก่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เอาไปต้ม ต้มไก่ตุ๋นกินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ กินเป็นก๋วยเตี๋ยวได้เนาะ อันนี้ก็ สิบสี่จุดสองห้า เรียวค่ะ อันนี้เป็นน่องไก่ครึ่งกิโลค่ะ อันนี้คือมุมแช่แข็ง อาหารเอเชียต่างๆนะคะ ถ้าเป็นอาหารชาติอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งไว้เนาะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่ามุมเนี้ยจะเป็นพวกเอ่อเอเชีย จีน ญี่ปุ่น อะไรแบบนี้นะคะ อืม อันเนี้ย พี่มิไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ว่าเวลาที่ใส่ในมาม่า หรือว่ากินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเอาไปสองอัน ซึ่งสองแพ็คอันนี้นะคะก็ ประมาณแพ็คละห้าชิ้นนะคะ แพ็คละยี่สิบเอ็ดเรียลค่ะ อืม ปูอัดนะคะนำเข้าจากเมืองไทยนะ อันนี้เป็นปูอัดแช่แข็ง นะคะ แพ็คนี้ก็ราคา จะบอกว่าจริงๆแล้วที่เนี้ยปูอัดแพงมากเลยไม่ว่าจะแช่แข็งหรือว่าแบบปกตินะคะ เหมือนแพ็คเนี้ย สามสิบหกจุดเจ็ดห้า เรียลค่ะ อืม พี่มิยังมีที่บ้านอยู่แพ็คหนึ่งนะคะ ก็คงไม่เอาไป ก็เอาเป็นว่าได้เท่านี้นะคะสำหรับสิ่งที่พี่มิต้องการ คือตอนนี้ขับสกูตเตอร์ออกมาได้แล้วก็มาซื้อเท่าที่อยากจะกินอยากจะใช้นะคะ ขับออกมาได้เรื่อยๆแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างอื่นมันก็ยังพอมีนะคะ เวลาที่พี่มิออกไปข้างนอกก็จะซื้อของติดไม้ติดมือเข้าบ้านมาอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยได้ของแต่ที่จำเป็นที่อยากจะกินก็แล้วกันเนาะงั้นเดี๋ยวยังไงไปจ่ายเงินกันเลยค่ะ Bye bye. Have a good day.
อืม เหมือนจะ อ่อนนะคะ แต่ว่า อ่อนไหมอ่ะ เปรี้ยวมาก อืม อืม ยังอ่อนๆอยู่นะคะ มะม่วงมันก็ยังอ่อนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับอ่อนมากนะ มันก็ยังมีแบบ ตรงนี้ค่ะ แบบว่าเป็นเบื้องนะ <laughs> มันยังแข็งๆนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร อืม โอ้ย น่ากินมากเลยค่ะ จริงๆ เมื่อกี้ที่ชิมเนี่ยรสชาติมันก็อร่อยแล้วนะคะ แต่ว่าพี่มิอยากจะขอเพิ่มเผ็ดอีกสักนิดนึงค่ะ อืม คราวนี้แบบ แซ่บ ร่อยร่อย อืม มันจะมีเสียงแบบ จบๆบ้างนะคะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าน้ำลายมันปิดๆจริงๆ อืมอันนี้กุ้งเขาแบบ ตัวใหญ่มากนะคะ อืม อืม บอกเลยนะคะว่ามันเด็ดมาก อืม คือต้องบอกเลยว่ามะม่วงเนี่ยมันเปรี้ยวนะคะ มันโคตรเปรี้ยวอ่ะ แล้วก็ได้มากินกับน้ำปลาหวานที่แบบโคตรจะเข้ากันสุดๆเลยค่ะ อืม ใครที่อยู่ไกลบ้านแบบพี่มินะคะ เราได้กินแบบนี้นี่คือแบบ หืม กุ้งตัวใหญ่มากอะค่ะ อืม นี่นะคะ บางช่วงอะค่ะ มันก็จะมีแข็งๆหน่อยนึง ก็นิดนึงนะคะ ไม่ได้แข็งมากนะ นี่ก็กินได้อยู่ คือพริกสามเม็ดนี่เผ็ดเลยอะอืมเปรี้ยว คลิปนี้พี่มิต้องขอขอบคุณทุกๆคนสำหรับการติดตามมากเลยนะคะ ยังเผ็ดอยู่นะ มีความเปรี้ยว มีความแซ่บแบบ อื้อหือ แสบถึงซวงเลยนะคะ วันนี้ก็ <laughs> พาไปดูภารกิจพิชิตมะม่วงเปรี้ยวกันแล้วนะคะ พี่มิซื้อมาสี่ลูก กับน้ำปลาหวานหนึ่งกระปุกเนี่ยน่าจะเพียงพอเลยแหละค่ะ ก็ยังไงวันนี้พี่มิไปก่อนแล้วนะคะ แล้วยังไงมาพบกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวขอไปกินมะม่วงที่เหลือต่อก่อนค่ะ วันนี้ลูกหนึ่ง <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย